อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน EP ไม้กระถาง 5.5 นิ้ว สำหรับ EP นี้นะครับเป็นของเดือนตุลาคมนะครับ เดือนตุลาคมนะครับพ่อค้าแถมเป็นยาฆ่าหอยนะครับ หรือลูกค้าไม่อยากได้ยาฆ่าหอยก็แจ้งพ่อค้ามานะครับพ่อค้ายัง แถมปุ๋ยได้เช่นเดิมนะครับสามารถเลือกได้ทั้ง2อย่างว่าจะเอาปุ๋ยหรือยาฆ่าหอย แต่สำหรับหน้าหนาวนะครับโดยปกติแล้วก็หอยจะเริ่มระบาดนะครับ ดังนั้นลูกค้าก็มีไปป้องกันไว้จะดีกว่า ยาสำหรับยาฆ่าหอยนะครับแนะนำให้ใส่นะครับกระถางละ 2-3 เม็ดนะครับเม็ดเล็กๆแต่ใส่สัก2ครั้งหรือ3ครั้งนะครับทุก15วันนะครับ บางครั้งเราใส่ไปแล้วรดน้ำนะครับ ยาอาจจะเสื่อมเร็วนะครับดังนั้นทุกๆ15วันก็ใส่ไปหนึ่งครั้งนะครับให้หอยที่อยู่บริเวณ กระถางต้นไม้ของลูกค้านะครับได้ถูกกำจัดไปให้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดนะครับประมาณสัก1เดือนครึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมี อีกส่วนหนึ่งคือ ไข่ของหอยนะครับเขาก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆ เมื่อตัวโตตายต้นเมื่อตัวโตตายแล้วนะครับเหลือตัวเล็กนะครับ ก็ค่อยๆทยอยกำจัดไปเรื่อยๆ เมื่อตัวโตตัวเล็กตายนะครับในระยะเวลาประมาณ 1-2 เดือนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีปริมาณที่น้อยลงนะครับเขาก็ต้องย้ายออกมาจากที่อื่น เพื่อที่จะมารบกวนบอนสีของเรา และอีกอย่างหนึ่งนะครับปุ๋ยนะครับก็ใส่เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ เดือนละ1ครั้งก็ได้นะครับหากลูกค้ามีนะครับถ้าไม่ใส่ปุ๋ยก็เขาก็ ดินของเราเมื่อหมดสภาพนะครับเสื่อมสภาพ ต้นไม้ของเราก็จะสีไม่สวย แต่หากดินของเรานะครับมีการปรับเปลี่ยนอยู่ มีการเปลี่ยนดินตามรอบระยะเวลานะครับคือ1ปีปีละ1ครั้ง ต้นบอนสีของเราก็จะสวยงามนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้ามีไส้เดือนครับไปกิน ใบไม้ของเรานะครับใบก้ามปูของเราก็จะทำให้ดินของเรา วัสดุปลูกของเรานะครับที่เป็นใบก้ามปูก็จะกลายเป็นดินทำให้ดินนะครับจับตัวกันเป็นก้อนและแข็ง บอนสีไม่ชอบ ดินที่แข็งๆนะครับเขาชอนชัยรากไปยาก ดังนั้นเขาจึงชอบ ดินที่เป็นนุ่มๆร่วนๆซุยๆเป็นลักษณะของใบก้ามปู อัญญาบอนสีส่งแบบแพ็คทั้งกระถางนะครับส่งกับไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งมาเหมาคิดที่50 บาท ลูกค้ารับกี่กระถางก็ได้ หรือรับไปแล้วไม่ได้ตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการหรือลูกค้ายังไม่มีธุระยังไม่พร้อมที่จะรับก็ฝากพ่อค้าไว้ก่อนได้เช่นกันสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่1ครับ สาลิกาลิ้นทองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางสาลิกาลิ้นทองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางสาลิกาลิ้นทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ความสูงแบบนี้สูง20กว่าเซนนะ สาลิกาลิ้นทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับสาลิกาลิ้นทองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง สาลิกาลิ้นทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆ การแข็งแรงกัดสีสวยๆสาลิกาลิ้นทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับสาลิกาลิ้นทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ เศรษฐีริมทองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางเศรษฐีริมทองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เศรษฐีริมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเศรษฐีริมทองกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ เศรษฐีริมทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เศรษฐีริมทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางอีก1ต้นนะครับ ปลายยอดเขาช้ำน้ำนะครับเหลือ1ต้นครับ เศรษฐีริมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับเศรษฐีริมทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ เศรษฐีริมนาคฟอร์ม2ต้นในกระถางเศรษฐีริมนาคฟอร์ม2ต้นในกระถาง เศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเศรษฐีริมนาคฟอร์ม2ต้นในกระถาง แดงจิรวัตรฟอร์ม3ต้นในกระถางแดงจิรวัตรฟอร์ม3ต้นในกระถาง แดงจิรวัตรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับแดงจิรวัตรฟอร์ม3ต้นในกระถางฟอร์มใบดกๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ โพแก้วแผงใบยาวฟอร์ม1ต้นในกระถางโพแก้วแผงใบยาวฟอร์ม1ต้นในกระถางโพแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ โพแก้วกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ใบยาวกัดสีชมพูที่ขอบสวยๆ ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อในกระถางโพแก้วกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อในกระถางโพแก้วแผงใบยาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ โพแก้วกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อในกระถาง ขุนรามฟอร์ม1ต้นในกระถางขุนรามฟอร์ม1ต้นในกระถางขุนรามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับขุนรามฟอร์ม1ต้นในกระถางขุนรามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ นายทองเหม็นฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถางนายทองเหม็นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับนายทองเหม็นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถาง ฟอร์มโตๆ พันดาวฟอร์ม1ต้นกับ3หน่อในกระถางพันดาวฟอร์ม1ต้นโตๆกับ3หน่อในกระถางหน่อโตแล้วนะครับ พันดาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับพันดาวฟอร์ม1ต้นกับ3หน่อในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ หลวงปู่แหวนกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นโตกับ1หน่อในกระถางหลวงปู่แหวนฟอร์ม1ต้นโตกับ1หน่อในกระถาง หลวงปู่แหวนกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหลวงปู่แหวนกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับกัดสีชมพูสวยๆที่กระดูก หลวงปู่แหวนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลวงปู่แหวนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางหลวงปู่แหวนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหลวงปู่แหวนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นโตๆในกระถาง เริ่มกัดสีมาแล้วที่ขอบกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหลวงปู่แหวนกระถางที่2เพชรพระอุมากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางเพชรพระอุมากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถาง เพชรพระอุมากระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเพชรพระอุมากระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเพชรพระอุมาฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางกระถางที่1เพชรพระอุมากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเพชรพระอุมากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถาง เพชรพระอุมากระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเพชรพระอุมากระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ เพชรพระอุมาฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถาง ซุนกวนกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางซุนกวนฟอร์มกอดกๆฟอร์ม2ต้นในกระถางซุนกวนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับซุนกวนฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ซุนกวนกระถางที่1ซุนกวนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเปิดด่างสวยๆ ซุนกวนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโต ดูกระถาง 5.5 นิ้วกับความสูงของเขา ซุนกวนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับซุนกวนกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับซุนกวนฟอร์ม2ต้นในกระถาง ยักษ์ปักลันฟอร์ม2ต้นในกระถางยักษ์ปักลันฟอร์ม2ต้นในกระถาง ยักษ์ปักลันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับยักษ์ปักลันฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ โฉมปราณกระถางที่1ฟอร์ม4ต้นในกระถาง โฉมปราณกระถางที่1ฟอร์ม4ต้นในกระถางโฉมปราณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับโฉมปราณกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ โฉมปราณฟอร์มกอฟอร์ม4ต้นในกระถางกระถางที่1โฉมปราณกระถางที่2ฟอร์ม4ต้นกับ4หน่อในกระถาง โฉมปราณกระถางที่2ฟอร์ม4ต้น4ต้นกับ4หน่อในกระถางฟอร์มโตๆโฉมปราณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา150 บาทครับโฉมปราณฟอร์มกอฟอร์ม4ต้นกับ4หน่อในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา150 บาทครับ โฉมปราณกระถางที่2ซับนรินฟอร์ม2ต้นในกระถางซับนรินฟอร์ม2ต้นในกระถาง กัดสีสวยๆสำหรับหลอดใหม่2หลอด ซับนรินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับซับนรินฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับส่วนที่เป็นสีขาวนะครับจะกัดสีแดงขึ้นมาเรื่อยๆซับนรินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับซับนรินฟอร์ม2ต้นในกระถาง นางสวหะฟอร์ม2ต้นในกระถางนางสวหะฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีมาเต็ม นางสวหะกระถางนี้ฟอร์มตัวโตให้ไปที่ราคา100 บาทครับนางสวหะฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ สุรเสนกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางสุรเสนกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางกัดสีสวยๆกัดสีเต็มที่แล้ว สุรเสนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับสุรเสนฟอร์มโตฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ สุรเสนกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถางสุรเสนกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถางสุรเสนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับสุรเสนกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ เจ้าคุณฟอร์มโตโตฟอร์ม1ต้นกับ2หน่อในกระถางหน่อบนนะครับป้ายสวยด่างสวยหน่อล่างด่างแต่ว่ายังไม่โต เจ้าคุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเจ้าคุณฟอร์ม1ต้นโต1ต้นเล็กและก็1หน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับขนาดของต้นลำต้นของเขา วัสนาดีฟอร์ม2ต้นในกระถางวัสนาดีฟอร์ม2ต้นในกระถางวัสนาดีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับวัสนาดีฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ มากันตะกะฟอร์มกอฟอร์มดกๆนะครับกอดกๆกอเต็มกระถาง ในกระถาง 5.5 นิ้ว ดินเสื่อมไปแล้วนะครับกระถางนี้เขาถึงไม่กัดสี มากันตะกะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับมากันตะกะฟอร์มกอฟอร์มกอหนาๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับไปใส่กระถาง10 นิ้วครับเติมดินเยอะๆแล้วก็ หยอดปุ๋ยเขาเดี๋ยวเขาก็จะกัดสีมาเอง มากันตะกะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์มกอ ประมาณ10ต้นในกระถาง หนุมานเชิญธงกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หนุมานเชิญธงกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางฟอร์มใบดกๆกอหนาๆฟอร์ม3ต้นในกระถางหนุมานเชิญธงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับหนุมานเชิญธงฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ หนุมานเชิญธงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางหนุมานเชิญธงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หนุมานเชิญธงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหนุมานเชิญธงฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มใบดกๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหนุมานเชิญธง กระถางที่2อาจารย์คงฟอร์ม2ต้นในกระถางอาจารย์คงฟอร์ม2ต้นในกระถาง อาจารย์คงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับอาจารย์คงฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางที่1ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ อาจารย์คงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางอาจารย์คงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางอาจารย์คงป้ายสวยๆฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ อาจารย์คงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ยักษ์ศรัทธาศูนย์ฟอร์ม2ต้นในกระถางยักษ์ศรัทธาศูนย์กระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ยักษ์ศรัทธาศูนย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับยักษ์ศรัทธาศูนย์ ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ยักษ์ศรัทธาศูนย์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางยักษ์ศรัทธาศูนย์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ยักษ์ศรัทธาศูนย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับยักษ์ศรัทธาศูนย์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ยุทธหัตถีฟอร์ม2ต้นในกระถางยุทธหัตถีฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็นยุทธหัตถีที่ ตัดยอดออกแล้วก็ให้เขาขึ้นมาใหม่ ยุทธหัตถีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับยุทธหัตถีฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ กัดสีสวยๆกระดูกสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ยุทธหัตถีฟอร์ม2ต้นในกระถาง จังหวัดอุดรฟอร์ม2ต้นในกระถางจังหวัดอุดรฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีเข้มๆ จังหวัดอุดรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับจังหวัดอุดรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับจังหวัดอุดรฟอร์ม2ต้นในกระถาง จังหวัดอุดร พญาขอมดำกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถาง พญาขอมดำกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับพญาขอมดำฟอร์ม1ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ พญาขอมดำกระถางที่1พญาขอมดำกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางพญาขอมดำกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง พญาขอมดำกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับพญาขอมดำฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ เมืองขิมพีกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็น1ต้นโตกับ1ต้นเล็กเมืองขิมพีฟอร์ม2ต้นในกระถางครับเมืองขิมพีกระถางที่1กระถางเมืองขิมพีกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับเมืองขิมพีฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็น1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก เมืองขิมพีกระถางที่1เมืองขิมพีกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกันเมืองขิมพีกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เมืองขิมพีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับเมืองขิมพีกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับเมืองขิมพีฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางที่2องคุลิมานกระถางองคุลิมานฟอร์ม2ต้นในกระถางกับ1หน่อด้านล่าง องคุลิมานกระถางที่2องคุลิมานฟอร์ม2ต้นในกระถางกับ1หน่อด้านล่างองคุลิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับองคุลิมานฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ เรืองพระนารายณ์ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อในกระถางหน่อ1หน่อ2หน่อ เรืองพระนารายณ์ฟอร์มโตๆฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อในกระถาง เรืองพระนารายณ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเรืองพระนารายณ์ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ สองฝั่งโขงฟอร์ม2ต้นในกระถางสองฝั่งโขงฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆ กัดสีสวยๆสองฝั่งโขงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับสองฝั่งโขงฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ปิ่นนิกรฟอร์ม4ต้นในกระถางปิ่นนิกรฟอร์ม4ต้นในกระถางปิ่นนิกรฟอร์ม4ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับปิ่นนิกร ฟอร์มกอ4ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ จังหวัดระยองฟอร์ม2ต้นในกระถางจังหวัดระยองฟอร์ม2ต้นในกระถาง จังหวัดระยองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับจังหวัดระยอง ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม โตๆแบบนี้ล้นกระถาง10 นิ้ว สาวโพธารามกระถางที่ 1 ฟอร์ม 5 ต้นกับ 1 หน่อในกระถาง สาวโพธารามกระถางที่ 1 ฟอร์ม 5 ต้นกับ 1 หน่อในกระถาง สาวโพธารามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ สาวโพธารามกระถางที่ 1 กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ ฟอร์มกอฟอร์ม 5 ต้นกับ 1 หน่อในกระถาง สาวโพธาราม สาวโพธารามกระถางที่ 2 ฟอร์ม 4 ต้นกับ 1 หน่อในกระถาง สาวโพธารามกระถางที่ 2 ฟอร์ม 5 ต้นกับ 1 หน่อในกระถาง สาวโพธารามฟอร์ม 5 ต้นกับ 1 หน่อในกระถาง สาวโพธารามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ เริ่มกัดสีมาแล้ว สาวโพธารามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ฟอร์มโตๆฟอร์ม 5 ต้นกับ 1 หน่อในกระถาง เป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ EP นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ 0876115169 เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร โปรดจดจำนะครับ EP และหมายเลขกระถางที่ลูกค้าต้องการนะครับ สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ